ต้นฉบับรามเกียรติ์ที่เป็นความเรียงร้อยแก้วในหอสมุดแห่งชาติมีอยู่สองชุดด้วยกันคือ ชุดที่เริ่มความเหมือนกลอนบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หนึ่ง จับความตั้งแต่หิรัญยักษ์ม้วนแผ่นดินแล้วหนีไปเมืองบาดาล ปรากฏชื่อบนปกว่า รามเกียรติ์ย่อเล่มหนึ่ง เล่มสองเริ่มความตั้งแต่พระรามพระลักษณ์และนางสีดาเดินทางออกไปบำเพ็ญพรตในป่านานสิบสี่ปี จนถึงพระพจน์ยกพลโยธาออกติดตามไปถึงเขตอาสมพระสารพังคฤาษี ชุดที่สองคือชุดที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า นารายณ์สิบปางหรือนารายณ์ยี่สิบปางตามชื่อบนปกและสันหนังสือสมุดไทยดำหลายๆเล่ม นอกจากนั้นต้นฉบับหนังสือสมุดไทยบางเล่มก็จะใช้ชื่อแตกต่างกันออกไป แม้ว่าเนื้อหาของเรื่องในเล่มจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ตาม โดยให้ชื่อหนังสือว่า พงศาวดารรามเกียรติ์ หรือรามเกียรติ์ หรือพระนารายณ์อวตารสิบชาติก็มี อวตารทั้งสิบปางของพระนารายณ์นั้น ได้มีการนำมาเขียนภาพลายเส้นหรดาล คือเส้นสีเหลืองที่ได้จากแร่หรดาลผสมกับกับกาวยางไม้ ลงบนหนังสือสมุดไทยดำหลายเล่ม โดยเขียนภาพพระนารายณ์อวตารบางปางปะปนอยู่กับภาพเทวรูปและเทวดานพเคราะห์
กองผู้ทอง เลยตัดถามพี่พี่ไป ดูก่อนพระยาพี่พี่ก็ที
ต้นฉบับรามเกียรติ์ที่เป็นวรรณกรรมท้องถิ่นนั้น หอสมุดแห่งชาติมีต้นฉบับที่เป็นคัมภีร์ใบลานอยู่สามชุด ล้วนเป็นฉบับล่องชาติทั้งสิ้น ซึ่งสามารถจำแนกตามลักษณะตัวอักษรและภาษาได้เป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มอักษรธรรมอีสานภาษาไทยอีสานสองฉบับ และอักษรธรรมล้านนา ภาษาไทยล้านนาหนึ่งฉบับ ต้นฉบับอักษรธรรมอีสานภาษาไทยอีสานทั้งสองชุด ใช้ชื่อเรื่องเดียวกันว่าพระราม มีเนื้อหาค่อนข้างยาวทั้งสองชุด ชุดแรกบันทึกข้อความลงบนใบลานทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ผูก ชุดที่สองมี ยี่สิบสอง ผูก ซึ่งจำนวนใบลานในแต่ละผูกตามมาตรฐานปกติจะมี ยี่สิบสี่ ใบ และบันทึกข้อความด้วยกรรมวิธีการจารทั้งสองด้าน ด้านละสี่บรรทัด เมื่อครบ ยี่สิบสี่ ลานจึงใช้สายสนองร้อยใบลานรวมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งผูก ส่วนต้นฉบับอักษรธรรมล้านนาภาษาไทยล้านนา ใช้ชื่อเรื่องบนปกว่าพรหมจักร หอสมุดแห่งชาติมีผูกที่เจ็ดเพียงหนึ่งผูกเท่านั้น และมีจำนวนใบลานเพียงสิบลาน บันทึกข้อความด้วยกรรมวิธีการจารเช่นเดียวกัน หน้าละ ห้าถึงเจ็ด บรรทัด เราจึงเรียกเส้นตัวอักษรในคัมภีร์ใบลานว่าเป็นเส้นจาน ซึ่งเป็นกรรมวิธีการบันทึกข้อความด้วยการใช้เหล็กแหลมที่เรียกว่าเหล็กจาน จานให้เป็นตัวอักษร แต่ยังไม่สามารถอ่านตัวอักษรได้ชัดเจนต้องนำไปลงเขม่าแล้วทำความสะอาดหน้าลานก่อนตัวอักษรจึงจะชัดเจนจนอ่านได้ ต้นฉบับที่เป็นสมุดภาพว่าด้วยเรื่องรามเกียรติ์ในหอสมุดแห่งชาติ สำรวจตามบัญชีเอกสารโบราณมีทั้งหมดหกเล่ม เป็นหนังสือสมุดไทยดำสามเล่มและหนังสือสมุดไทยขาวสามเล่ม ซึ่งปัจจุบันคงมีหนังสือสมุดไทยขาวเก็บรักษาอยู่ณหอสมุดแห่งชาติเพียงสองเล่มเท่านั้น อีกหนึ่งเล่มพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ขอยืมไปจัดแสดง ภาพในต้นฉบับสมุดภาพรามเกียรติ์ที่เป็นหนังสือสมุดไทยดำ มีทั้งภาพร่างลายเส้นเรื่องรามเกียรติ์ตอนต่างๆ ภาพลักษณะตัวละคร และภาพจับที่มีตัวละครตั้งแต่สองตัวขึ้นไป แสดงท่าทางเกี่ยวข้องกันอยู่ บันทึกภาพด้วยเส้นขาว คือสีที่ใช้สำหรับวาดภาพและเขียนตัวอักษร ได้จากเปลือกหอยมุกบดละเอียด ผสมกาวที่ได้จากยางไม้ เช่นยางมะขวิดหรือยางสนเป็นต้น ซึ่งบางเล่มมีหลักฐานว่า ร่างภาพด้วยเส้นดินสอขาวก่อน แล้วจึงนำมาลงรายละเอียดด้วยเส้นขาวเพิ่มเติม นอกจากนั้น บางเล่มยังบันทึกข้อมูลว่าได้จำลองใหม่เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เพื่อเก็บภาพร่างฝีมือชั้นครูไว้เป็นหลักฐาน เช่นพระครูโต หลวงพรหมพิจิตร เงียบ และขุนราชนุจิตอิ่มเป็นต้น สำหรับต้นฉบับที่เป็นหนังสือสมุดไทยขาวนั้น มีทั้งที่เขียนภาพระบายสีน้ำยา คือสีที่ได้จากธรรมชาติหลายสี หรือสีฝุ่นผสมกับกาวยางไม้ และเขียนภาพลายเส้นด้วยเส้นหมึก เล่มที่เป็นภาพลายเส้นสีน้ำยา เป็นภาพจับที่มีตัวละครตั้งแต่สองตัวขึ้นไปจนถึงสี่ตัว แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครสองตัว มีการตกแต่งภาพด้วยลวดลายกนกสีสันสวยงาม ส่วนฉบับที่เป็นเส้นหมึกเป็นภาพจับหนึ่งเล่ม ที่มีหลักฐานแสดงภาพร่างด้วยเส้นดินสอ และภาพแสดงลีลาต่างๆของตัวละครและสัตว์ต่างๆอีกหนึ่งเล่ม ต้นฉบับรามเกียรติ์ที่เกี่ยวเนื่องกับจิตรกรรมฝาผนังในวัดพระแก้วนั้น เป็นหนังสือสมุดไทยดำจำนวนสามเล่ม ปรากฏชื่อบนปกหนังสือว่า เรื่องจ่าห้องรามเกียรติ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามหนึ่งเล่ม และบัญชีจ่ายห้องรามเกียรติ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม จัดเสร็จณวันพฤหัสบดี เดือนห้าขึ้นหนึ่งค่ำปีมะโรง ยังเป็นเอกศกหนึ่งเล่ม ชื่อบนปกทั้งสองเล่ม เขียนด้วยเส้นหรดาล และไม่ปรากฏชื่อหนังสือบนปกอีกหนึ่งเล่ม หนังสือเรื่องจ่าห้องรามเกียรติ์ เนื้อหาของต้นฉบับเล่มนี้ เขียนด้วยเส้นดินสอ ประกอบด้วยเนื้อเรื่องย่อของภาพรามเกียรติ์ที่วัดพระแก้วแต่ละห้อง ตั้งแต่ห้องที่หนึ่งจนถึงห้องที่เก้าสิบเอ็ด โดยมีข้อความลายมือเขียนข้อมูลแทรก บอกพระนามและนามผู้รับผิดชอบพระราชนิพนธ์และประพันธ์โคลงบรรยายภาพแต่ละห้องกำกับไว้ด้วย ส่วนเล่มที่ชื่อบัญชีจ่ายห้องรามเกียรติ์นั้น มีเนื้อหาว่าด้วยจำนวนห้องรามเกียรติ์รายพระนามและรายนามผู้รับผิดชอบ ซึ่งมีบันทึกว่าพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงพิชิตปรีชากร ทรงกำหนดหน้าที่ให้แก่ผู้รับผิดชอบ ขณะประทับที่เกาะบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายหลังเมื่อกลับกรุงเทพมหานครแล้ว ทรงจัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง จึงมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้รับผิดชอบให้แตกต่างไปต้นฉบับเล่มสุดท้ายที่ไม่มีชื่อเรื่อง มีเนื้อหาว่าด้วยเรื่องย่อตอนต้นเรื่องของรามเกียรติ์ที่จะใช้เขียนภาพบริเวณด้านทิศเหนือของวัดพระแก้ว และเรื่องย่อประจำห้องที่หนึ่งถึงห้องที่สิบ ต้นฉบับตัวเขียนที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องรามเกียรติ์ในหอสมุดแห่งชาติมีอีกหลายแขนงวิชาประกอบด้วยวิธีจัดโรงให้ตัวโขนเล่นบทเบิกโรงการเล่นเต้นรำ บทเบิกหน้าพระภาคสามตระ สามอย่างสำหรับเล่นหนังใหญ่ตำราครอบละครและไหว้ครูโขนละคร ลำดับเพลงสำหรับไหว้ครูโขนและละครตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่จนถึงปัจจุบัน และพระราชพิธีไหว้ครูโขนละครและปี่พาทย์ครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่หกเป็นต้น ต้นฉบับที่ว่าด้วยวิธีจัดโรงให้ตัวโขนเล่นมีสองเล่มเป็นหนังสือสมุดไทยดำเขียนด้วยเส้นดินสอขาว เนื้อหาของหนังสือบรรยายบทบาทการแสดงและการปรากฏตัวของตัวละครแต่ละตัว พร้อมบรรจุเพลงประกอบแต่ละตอนโดยละเอียดตั้งแต่ตอนหนุมานถวายแหวน จนถึงจับนางมัจฉาหนึ่งเล่ม อีกหนึ่งเล่มเป็นตอนศึกอินทรชิต จนถึงพระรามรบแสงอาทิตย์ และมีบทสำหรับจับระบำบางตอนด้วย ต้นฉบับที่ว่าด้วยบทเบิกโรงการเล่นเต้นรำมีหนึ่งเล่มเป็นหนังสือสมุดไทยดำชุบเส้นหรดาล เขียนแทรกด้วยเส้นดินสอขาว เนื้อหามีข้อความในหน้าต้นว่าเป็นพระราชนิพนธ์นารายณ์ปราบนนทุกข์ สภาพต้นฉบับชำรุดมากเปื่อยยุ่ยบริเวณซีกซ้ายของต้นฉบับตลอดเล่มจึงมีการเขียนข้อมูลของส่วนที่ชำรุดแทรกไว้บริเวณริมขวาด้วยเส้นดินสอขาวแทบทุกหน้า ต้นฉบับบทเบิกหน้าพระภาคสามตระสามอย่างมีสองเล่ม เป็นหนังสือสมุดไทยดำชุบเส้นหรดาลหนึ่งเล่ม และเขียนด้วยเส้นดินสอขาวหนึ่งเล่ม มีเนื้อความเหมือนกันคือเป็นบทไหว้ครูที่ใช้เบิกหน้าพระสำหรับเล่นหนังใหญ่ซึ่งเป็นการแสดงอย่างหนึ่งที่ใช้หนังสลักเป็นรูปภาพตัวละครคีบด้วยไม้ตับสองอัน สำหรับจับ เชิดได้ทั้งหน้าจอและหลังจอ รามเกียรติ์เป็นวรรณคดีที่สำคัญของชาติมาตั้งแต่ครั้งอดีตกาล เรื่องราวจากรามเกียรติ์นอกจากจะนำเสนอหลักปรัชญาที่ว่าด้วยธรรมะย่อมชนะอธรรมแล้ว รายละเอียดต่างๆที่ปรากฏในเนื้อเรื่องยังสะท้อนให้เห็นถึงสภาพสังคมชีวิตความเป็นอยู่และคติความเชื่อโดยเฉพาะด้านการเมืองการปกครองแบบเทวราชที่นับถือองค์พระมหากษัตริย์เป็นปางหนึ่งของนารายณ์อวตาร ต้นฉบับหนังสือวรรณคดีรามเกียรติ์เท่าที่ตกทอดมาจนถึงปัจจุบันมีอยู่ด้วยกันหลายสำนวน ทั้งที่เป็นฉบับหลวงและฉบับท้องถิ่น ในส่วนรามเกียรติ์ฉบับหลวงนั้นฉบับที่เก่าแก่ที่สุดอยู่ในสมัยอยุธยาคือรามเกียรติ์คำภาคและคำฉัน ส่วนในสมัยกรุงธนบุรีแม้ว่าบ้านเมืองยังไม่สงบเรียบร้อยเท่าใดนัก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทละครรามเกียรติ์ไว้ด้วย ครั้นถึงสมัยรัตนโกสินทร์พระมหากษัตริย์ไทยแทบทุกพระองค์ต่างก็ทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ไทยไว้เป็นสมบัติของแผ่นดินด้วยกันทั้งสิ้น เริ่มจากบทละครรามเกียรติ์ฉบับรัชกาลที่หนึ่ง บทละครและคำพากย์รามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สอง บทละครรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่ โคลงภาพรามเกียรติ์ซึ่งรัชกาลที่ห้าทรงพระราชนิพนธ์และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นักปราชญ์ราชบัณฑิตร่วมกันแต่งเพื่อจารึกไว้ที่พระระเบียงวัดพระศรีรัตนศาสดาราม